มันต้อง
โป๊ก
Python M249 ค้อน
โป๊กก็ได้โป๊กก็ได้
มันจะหนักนะ
อัพสเต็งหนักๆไปเลย
โอ้
สายพลังเคครับหญิงแกร่งของแท้
ไหนลูกหมี
ถาม
โอ้ยเท่
ไอ้ลูกหมีอ่ะเอาลูกหมีอยู่เว้ย
จัดไป
เฮ้ยหลังภายในเอาปืนมาบอกเดียวอะดอกนี้
<laughs>
รู้นะรู้นะจะเอามาทำอะไรอะรู้นะ รู้อยู่รู้อยู่ รู้นะรู้นะ โอ้พี่เอกกับปืนธรรมดายิงช่วยกันน้อยซุม Anubis อดูบี้อดูด้าอะไรน่ะ
เดี๋ยวพ่อเธอนันเดทแม่งเลยนะ มันไม่ใช่แร็กนาร็อกนะ ถ้าแร็กนาร็อกแม่ง Anubis โคตรกาก
คนละเกมกัน
ร้องเพลงโรซิ่ง
มาไอสัตว์ โอ๊ะแม่ง
ไม่เป็นไรพี่เอาค้อนทุบแต่ผมเอาปืนยิงเลย
เออผีจับหัวผีจับ
แล้วผีจับหัว
มีว่ะผี
เฮ้ยรู้แล้วรู้แล้ว
ดูไป
<laughs>
โอ้ไม่เป็นไรไม่ใช่เห็นพี่เอ็กซ์ปืนบอกเดียวว่าจะให้วิ่งไปพักซะหน่อย
เอาละได้เวลาลุยหน้าตั้งแล้ว เราจะบุกอัดข้าศึกด้วยทุกสิ่งที่เรามีทะลวงมันให้ทะลุ
รู้มันยังไม่รู้ยังไม่หยุด
ยังไม่หยุดยั้ง
ยัง SV ขีด CSE แท็บ1 Enter R แท็บ Enter MP แท็บ101
อยากฆ่าทหารแล้วฮะ <laughs> Come get some กาดแม่งให้หมดเลยนะ อวดแม่งซัด หมดเลือดขึ้นหน้ามันน่ากลัวอย่างนี้พี่เองนะ Berserk mode
วงเล็บหมดบ้าคิว พี่ผมว่าผมเคยทำแล้วพี่ลงห้องเอนั่น ได้ใช้อยู่ปืนเดียวพี่ลูกไม่หมดสักที ได้ใช้แต่ไพทอนM249ไม่ได้ควักมาพี่ ลูกไม่หมด
เอาปืนออกไปแล้วเดี๋ยวเผื่อเจอปืนเก็บปืนไม่ได้ <laughs> หาไม่ชอบไปฆ่าเด็กเวเวอร์บราซิล
วิ่งขาไปเลยดีกว่า Open fire
อ้าวหลุดเหรอ
ไม่พี่มันรู้พี่ในลูกหมีมันรู้
ไป
ในลูกหมีอู้งาน
กาดแม่งซัด ชอบเสียงปืนกลจริงๆ
ปืนนอนหลับหรือเปล่าพี่ถึงคน
ว่าแล้ว
โอ้โห
อะไร
โอ้โห
อุตส่าห์เนียนเลย โคตรแบ็คเลยเมื่อกี้นี้
ปืนกลโอเค
อ้าวตายหมดแล้ว
หนึบเลยหนึบเลย
อย่างนี้ว่ะ วิ่งหน้าตั้งเลยเนี่ยเว้ย
ไปแบบไม่สนโลก
อ๋อถึงกับคนเลย เฮ้ย
ขอกระสุนจะหมด
ไปดูคลิปในยูไลท์โคตรฮาเด็กน้อยจกหำตัวเองมาดมโคตรฮา
โดน
เออผมดูอยู่พี่
อะไรนะ
เด็กน้อยพี่มันจกหำตัวเองแล้วมันเอามาดม
โอ้
ไม่ ไม่โดนพี่ยัดใส่ปากตัวเอง
เออ ถาม ลองทำบ้างดิ
What's so funny?
ยังใครกับย่อมยังใครกับย่อมไว้สีทอง
บักไอหมีพี่จำได้ไอหมี มันเอาสีทองไปพ่นใส่หำมันพี่แล้วมันเอามาถ่ายรูปผมเก็บภาพไว้อยู่
What the fuck?
ไปแล้วไปแล้ว
เชี่ยอะไรวะ
เฮ้ยไอหมี จำได้เปล่ามึงทำอะไรไว้ ไอ้หำสีทองอ่ะ
อย่ารีบวิ่งอย่ารีบวิ่ง
ไปฮะ บึ้มบึ้มบึ้ม
โอโอโอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมา ใกล้กันไปแล้วนะฮะ มึงตายสัส
โหดไปไหมพี่นุ๊ก เฮ้ย มัน บัมพบุรุษจัมเปอร์หรือเปล่าพี่
เฮ้ยเฮ้ย
ไอตัวหลังป้อมนี่บัมพบุรุษอันนี้เปล่าไอตัวจัมเปอร์หรือเปล่า
เหลือครึ่งหลอดนี่ไม่กล้าสนแล้ว
สงสัยต้องเอาพาดินมาปราบแล้วล่ะ ไอจัมเปอร์
ชื่อมันก็บอกว่าดินแต่ มันคงจะไม่จริงมั้ง
นี่ เนียนๆ อุ้ยนมใหญ่จุงเบย
อุ้ยโดนได้ไงวะ
ยี่ขวา Change your target.
Check your target.
โอ
เฮ้ยในนี้อ่ะ
โอ้ย โอ้ย
หยุดได้หยุดได้
เกือบไม่รอดแล้วไง
ที่ถ้าเกิดไม่ใส่เลือดเลเวล2ไส้แตก
เอาอย่างไม่แกน
เล่นแบบยากอะไก่ตายยกทีมพี่เด็ก
เฮ้ยระวังระวังกระบะ โอ้ยไม่ตก จุงเบย
Eat this เอาไปแดกมึง
ผมชอบเพลงของ Hellraiser ตอนรีวิว
ตู้
ไง
Meteor Storm
มิดคนชาวล็อกไม่ใช่เหรอ ชอบใช่ไหมเมทัล
เฮฟวี่เมทัล
เฮ้ยมันแม่
ลอง
คัดคอ
มิวลองพูด
โอ้ย
พอน้ำพูดเป็นชาวล็อก
โอ้ย
โอ้โห
ลองทำดู
ค่าฟรีลดลงไปเยอะนะ
ความใครในเรา ความพูด ของเรา
ขอคนขึ้นคานแล้วขอคนขึ้นคาน
คอขึ้นอะไร
ยิ้มแฉ่
โอ้ย
อัตราการหลบหลีกลดไปเยอะเลย
ชุดสุดท้าย
พี่ดำ
พี่เอกผมถามหน่อยทำไมเวลาฝรั่งมันเอากันแล้วมันพูดโอ้ยแย่โอ้ยแย่ โอ้
โอ้ยเย่เหรอ
โอ้ยแย่
เดี๋ยวต้องไป
คือว่ามันเอาไม่ได้เรื่องมันบอกว่า
โอ้แย่อ๋อแย่ใช่ไหม แย่อ๋อโอ้ยแล้วแย่
โอ้แย่
โอ้แย่ใช่ไหม
โอ้แย่
แล้วเกิด
นึกว่าอย่างเงี้ยนึกว่าอยากกินแย่ไงคิดว่าฝรั่งอยากกินแย่
มาแล้ว
ถึงบ้านแล้วถึงบ้านแล้ว
เร็ว
อ้าว What
โอ้แลมโบ้ชอบ
ไม่ เจ้าน่ะตายไปแล้ว
น้อยใจตัวเองเหลืออนา
ใครตรงนี้ใครตรงนี้ใคร
เคนชิโร่หมด อาตาอาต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 า
ตรงนี้ใครเมื่อกี้ผมความมั่นใจ
น่ารักไม่เป็นไร นี่รังภายในนี่ปืนมาบอกเดียวได้วิ่งแค่นี่ ใบพัด
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยชักจะแรงแล้ว
เฮ้ยเข้ามาลั่น Anubis แล้วก็ก่อนแล้วก็ไปเปลี่ยนเป็นใหม่เลย
ไปเลย
เออนิสัย
ไป ปั่นมุกเลย
เฮ้ย
แถวที่สองมันจะหลอกเรานะ
อะไร เอาป่วย เอา
Yes.
มาช่วยให้
เฮ้ยกดได้สิวะ
ชักว่าว ชักว่าวเลย
เอ้า
เอาเฮลซิ่งเรือ
What the fuck
What the
User in your channel timed out.
What the fuck
รอไหม
ไม่เป็นไร เฮ้ยเราชิวๆพี่ตรงนี้ใช่ไหมเราชิวๆใช่ไหม
เรามาเปิดป้อมก่อนแล้วมาเปิดป้อมสโลว์เลย
เพราะพี่นุ้ได้มากี่ป้อมนี่พี่
20แต่ตอนนี้ ป้อม defense เหลือ7 supply เหลือ12 slow เหลือ13
ก็ทำไม GM ขี้เหนียวจังเลยอ่ะ
ตอนนี้
ก็เราขอมาทำคลิปทดสอบไม่ ทดสอบเองไม่น่าเกิน10ป้อม
ไม่เอาขอถาวรเลยพี่
เดี๋ยวนะขอวาง slow ป้อม ขอวางด้านขวานะ slow วางไปแล้ว
โอเคผมไปเรียกบอสละ
บอสมันเจออย่างนี้
คิสไซเซอร์
ดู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  คุณไหม เหม็นเว้ย
ไปดูมันอ่ะ เลยเฉย
โอ้วิ่งช้าเป็นเต่าเลยสัตว์
ไม่เป็นตัวแรกปากเหม็นปากเหม็น
ระเบิดรอบผี
ปากเหม็นปากเหม็นแล้วก็ไม่เป็นตัวแรกปากเหม็นปากเหม็นแล้วก็ไม่เป็น ตัวแรก
ถอยถอยถอย
โอ้ โอ้ยย่าย่า
มันแย่มากเลยจอร์จ
โอ้โอ้ย่า
ชอบดูเอเชียนมากกว่า
พี่อ๋อพี่นุ๊กชอบดูอีไตอีไตอะพี่
แปลว่าอะไร นะแปลว่า
ไม่ 2D
อยากรู้พี่บอก พี่ไปสืบแล้วแปลว่าเจ็บ
อีไตอะพี่
เออ
แล้วอีคืออะไร
อะไรวะลืมแล้วว่ะ บอกมาเหมือนกัน
Yes such a freaking power
คำหยาบเลยเป็นคำหยาบเลย มีสงสัยอยู่เหมือนกัน
อ้าวคิโมจิ
ขี้มูจิ ขี้หมูจี
What
What the
ตายซะเฮีย
Oh yeah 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 oh yeah โอ้ตายไปแล้ว Come on come on ลังไฟหน่อย Come on baby
โอ้กระสุนเหลือ20นะ
ตอนเล่นไม่ช่วยยิงพอยิงกระเป๋ากดออก ด่าตัวเองนะ
ใจเย็นๆนะ วาร์ปอยู่ไหม
ยังพี่ยังไม่วัด โคตรเสียวเลย
พอดีเราเคยแล้วแบบว่ารู้สึกว่าพ้นแล้วแต่นั้นไม่พ้น
มันวาร์ปเหรอพี่มันวาร์ปเหรอ
ไม่ คิดว่าหลบพ้นแล้วแต่ว่าโดนหินแตะนิดเดียว
เฉียวก็ตายพี่
โดนออร่าของหิน
มันเป่งแฝงเลยมันเป่งวอร่าพี่
สเกตนักพอหินลงไปในหลุมหินหายทันทีแล้วก้อนใหม่ก็มา รีไซเคิลได้เรื่อยๆหรือเปล่าวะ รู้สึกว่าหน้าไม้ไม่จะเป็นเลยรอบนี้ โอ้โหสาดกระสุนได้อย่างมันเลย
โอ้ผมยิงไม่กะตายพี่กะตาเต้น
All for one awesome.
โอ้ fuck
ถึงไหนแล้วเนี่ยอ๋อ
Crazy skill for one.
โอ้ fuck
พื้น
คุณไหมเกมนี้ Racing Storm
โอ้ย
ไหลเป็นน้ำเลยนะ เย่100 ตัวสักที
นี่เหรอถึกได้เขาถึกนะถึกนะ
ไปข่าวว่าฮอตเหรอ
โอ้ยอ่ะ
ป้อมลอยได้นะ ขาที่3มัน
เฮลเลเซอร์เน็ตหลุดเนี่ย
น่าจะพี่
ไม่ได้ยิงกับเขาเลย
โอ้ผมหมดใจวิ่ง ต้องอยู่ยืนเต็มตีนนะ อู้ตายโคตรเร็ว
หน้าไม้จะมีไว้ทำเพื่อเลยตอนนี้
ไม่ได้ใช้อะพี่ผมว่า
แบกแม่งทั้งไพทอนทั้ง M249 เลย
น่าจะอัปเกรดปืนกระสุนเจาะเกราะได้นะ
โอ้ดีอะพี่ ได้เวลา จ้อง
จ้องพื้น
ใครอะ หมี ออก
ทันด้วยทันด้วย เทพเลยอ่ะ Awesome skill
ไม่ทันเย้ยทำให้เสียวเรื่อยเลย
เสียวแย่เลย โอ้ยตกแรงเชี่ย
ต้องเอาตีนอยู่ใกล้ปลั๊กใกล้ๆปลั๊กคอมไว้อะ ตีน ล้มปุ๊บเอาออกเลย เดี๋ยวให้เครดิตก็ได้เครดิตหลังภายใน เอาตีนไว้ใกล้พวก ตีนไว้ใกล้ปลั๊กอ่ะ เดี๋ยวจะหาว่าเขาเครดิตนะให้เครดิตหลังภายใน
รีบๆไปก่อนที่แมงจะมา
เอ้ยมึงไม่ใช่ jumper มึง jumpy jump แล้วปี้
<laughs>
บอลวิ่งบอลวิ่งวิ่งวิ่ง
เอาห้องนี้มันทะลุได้นี่เพิ่งรู้
โอ้
เอาเพิ่งรู้เหรอ
ใช่
วิ่งไปกิโลแล้ว
อ่า
เล่นจะได้เหรียญแล้วเพิ่งรู้
ไม่รู้พี่
มาไอ้สัตว์
วิกวิก
เดี๋ยวนะ
โอเคโอ้ภายใน
วางป้อมสโล 2ชั้นนะ บาเรียชั้นหนึ่ง
ใครวางบาเรียล่ะเดี๋ยวผมวางป้อมไว้นี่เอง
วางเหมือนเดิมใครวางอะไรก็วางกันนั่นแหละเหมือนเดิมอ่ะ
อ่ะระวังสโล
ครับผมก็วางซอโล
ถ้าบาเรียใครวางอ่ะ
บายดีพี่เอ็ก
เหลือ วางตอนไหนวะ
ระวังผีมาด้วย
หาเอ้ย
กดออกพี่
ออกออก
ผมก็หลุดผมก็ล้ม
ใครไปวางกระสุนวะ
บาเรียหายได้ปะ
ออกออกบาเรียหายอ่ะ
ป่าใครไปวางป้อมกระสุนแทนบาเรีย
ไอเนี่ยกระสุนหาย บาเรียหาย
ฮะ
เอาบาเรียกลับมาละ
เฮ้ยเป็นไปได้ไง
บั๊กอะดิ
งงแดกเลย รอดกันไหม
มีใครตายใช่ไหม
ลองเข้ามาดู
ผมออกทันอ่ะ
โอ้ยเหี้ยป้อมรัก
ทำไทยมา
หลังภายในไหม
มันเป็นวิธีที่เกรียนมากนะ
อู้พี่เอ็กแมว คุมเบิ่งจะได้บ่ได้แล้ว
เข้ามาดู ใครตายอ่ะมีใครตายไหมอ่ะเข้ามาดู
ไม่มีไม่มี
เออผมมีใครตาย
ก็จะบอกว่าสำหรับคนที่ทำเหรียญนะว่าถ้าล้ม ให้รีบกดออก
เออ
อ๋อรู้แล้ว ไอคนที่
เพราะทุกทีที่เราทำคลิปเนี่ยเราจะไม่เคยกดออกเลย
วางป้อมอะถ้าเกิดออกไปอ่ะ นะไม่ใช่คนที่วางป้อมอ่ะถ้าเกิดออกไปอ่ะ ของอันนี้จะหายด้วยเหรอ
เออป้อมไปหายคนไม่อยู่
เออพอเข้ามาป้อมมีเหมือนเดิมเออ
มันจะไม่ได้คีไม่ได้
โอเคยังรอดกันอยู่ทุกคนนะ
ตรงไหนใครวิ่งตกลงกันไหม ใครพิ้วสุดอ่ะ ใครวิ่งใครวิ่ง
มัน ถ้าพัดลมไม่หมุนเร็วเกินไปเราก็ยังวิ่งทันนะ ยังไงก็คุ้มกันนะเอาหน่อยแล้วกัน
เออครับ เลย
หนีเข้ามาหนีเข้ามา
ไป มีจังหวะสำคัญนี่
ของ
สู้ๆพี่นุ๊ก
คุ้มกันหน่อย
ครับครับผมคุ้มกันเต็มที่
ทำจนมองไม่เห็น
เห็บมันไล่ตามหลังเราเรียบร้อย
ครับครับนี่ผมยิงตามหลังพี่เลยนี่
เว้ย
รอดรอด รอด
โย่พี่เอสยา
เฮ้ยพี่นุ๊กว่า
รอดรอด รอดรอด รอด
อันนี้ขนาดแบก LMG 2กระบอกนะ กับค้อน
ทางหลังก่อนมันตามไปอ่ะ
รอดไหมพี่นุ๊ก
รอด
เฮ้ยรอดเลย
โหมด Berserk ปลุกอึดตายยาก Die Hard
เย็ดโอ้โห
เฮ้ย
มิวมิว มิวมิว
เฮ้ยแต่โดนเห็บกัดนี่ก็ไม่ไหวนะ
มิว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 
โอ้ย ระเบิดผีก็ได้ปาไปแล้ว
เนาะ
โทษดีนะจำเป็นต้องปา
ไม่ใช่ไม่ใช่ ผมให้มิวไงผมให้มิวรอกดตอนบอสใกล้ตายอ่ะ
เฮ้ยเกือบแย่ ตายให้หมดไอ้ซอส กัดกูนะใช่ไหม
เฮ้ยมันวิ่งมาแล้วเว้ย
เพิ่งหามเอาอะไร วางแผนก่อน
เริ่มละกัดเต็มกู
เดิม
เอาไฟนะ
ต้องเริ่มกูใส่หมด
ป้อมไฟนะ
กัดแรงเชี่ยๆเลยโอ้โห
เริ่มก็ใส่เลย
สดไม่ได้ดีๆแล้วระดับปกติ
เฮ้ยจ่ายค่าไฟ
ตอนนู้นมีป้อมระเบิดใช่ไหม ใครมีป้อมระเบิดจัดป้อมระเบิดอยู่ไหน
ครับครับได้ผมมีแต่ป้อมธรรมดาเอาป้อมธรรมดาแล้วกัน
มีป้อมระเบิดมีป้อมระเบิด
พี่นุ๊ก
ป้อมไฟหาม
ฮะ
พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
ครับลุยเลย
ให้ระวังป้อมเลย กระสุนไหมหรือว่าไง
วาง
ป้อมระเบิดดีกว่ามั้ง
โอเคได้ป้อมระเบิด
ครับ ระเบิดเลย เรา
User was moved to your channel.
ป้อมโจมตีเลย
ครับครับ ไป go go มิวมิวรอชุบตอนบอสใกล้ตายนะมิว
กรอบ
เพราะว่าอยู่นี่คนเหล็กหมด
ระวังงูด้วยนะฉกแรง
ครับเดี๋ยวช่วยกันยิงงูกันถ้าเห็นงูยิงเลย
มันต้องมีคนเฝ้าสักคน
ผมเฝ้างูอยู่
อย่าเข้าไปใกล้บอสนะเดี๋ยวล้มเพราะว่า
ครับครับ พี่มัน
ถอยถอยถอย โอ้แม่งป้อมระเบิดตายห่าหมดเลย
เข้าไป อัด
โอ้ Alpha One Ultra
เฮ้ยแต่ป้อมระเบิดก็ damage หนักนะพี่ดูดิ
โอ้โหตุ้ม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 
เดี๋ยว turn เดียวนี่น่าจะหลอดหนึ่ง
นิวเข้ามารอเลยนิว
โอ้ผีไม่ทันเกิดเลยตายห่าหมด
เข้ามารอไว้มิวกดชุบนะ เอาดูงูรอดูงู
ระวังโดน ระวังโดนพิษ งูด้วย
เดี๋ยวผมรอยิงงู เดี๋ยวใครเห็นงูก็รีบยิงแล้วกัน
ไอ้ลูกแดงๆมายิงเลยนะ
งู thanks โหถล่มได้โคตรสะใจมากเลย Now is your chance ระวังลูกน้องเกิด
ตั้งป้อมด้วย
ครับ
เข้ามาฉันจะส่งพวกนายไปลงนรกเอง โชคดีนะเนี่ยมี LMG 2กระบอกแม่งการ์ดยังมันเลย <laughs> ตายไปหมด ไอ้ผีแม่งไม่ได้เกิดอะ
ดูงูดูงู
งูตายแล้ว
เกิด
เกิด
เกิดเลยเกิดเลย
เกิดเกิด
เดี๋ยวมาเลยลูก
เกิด
เกิด
นี่ โอ้ได้บอสอีกแล้ว
ลังไฟในแมว
เย้ได้สักทีแล้ว
ได้ยังพี่
เออ
เย้
ถ่ายรูป
<laughs>
เร็วเร็ว
มันเป็นวิธีที่เกรียนมากแล้ว
ไป <laughs>
<laughs>
ได้ทีเว้ย
แล้วเราก็ทำสำเร็จสักทีสำหรับเหรียญไม่ตายด่าน Pyramid นะ
ปืน ตั้งไหมหาม
โอ้ออกอย่างเร็วไอ้เจออกอย่างเร็ว
เจ๊
โอ
เจ๊
้
โอ้รีบไปไหนเปิดไก่ให้ก่อน
มันลมแดงแล้ว
เจ๊ ไก่ให้สี่ตัวเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวเฮียไลเซอร์ครับ
เอาปืนมาทำเหรียญเอาปืนมาทำ
ยืม
โอ้แล้ววัดได้แค่แรงบีสัตว์
เหรียญ
เดี๋ยวเฮียไลเซอร์ผมยืมปืนกันไรเดอร์แป๊บนึง
จัดไปจัดไป
ครับเดี๋ยวจะให้ <laughs>
แต่รู้สึกว่าดีเคส่งมาแบบว่าส่งจดหมายในเกมนะ
ยืม มาทำเหรียญหน่อย เพราะผมติดสินบนไว้
ไม่ได้ส่งมาเป็นโค้ดนะ
เนี่ยแค่ยังไม่ทำเลยไม่ทำเลยปืนเดียว
เดี๋ยวไปเปิดไก่ก่อน
ยังมี
มี
ก็
ค่า
พอดีเราอัดคลิปทั้งเกมไว้นะ
หาม
ฮัลโหล
ไอ้ปืน A2 มันบั๊ก
พอ เดี๋
เลิกแล้วพี่เลิกบักแล้ว
ยวพอดีเราอัดคลิปไปทั้งเกมนะเดี๋ยวเราลง YouTube เลย
ครับได้
ถ้างั้น
แล้ว แล้วแป๊กตอนผมไฟดับอีก
ก็ จบสำหรับการทำเหรียญไม่ตายของด่าน Pyramid เท่านี้นะ
ไม่มีเฮลเซอร์ ครับผม